กลางดึกในค่ายทหารเสียงลมหวิดวิวพัดผ่านต้นไม้ใหญ่กลิ่นดินและฝุ่นตลบไปทั่วลานฝึกแสงไฟสลัวจากเสาไฟสองสามต้นส่องลงมาให้เห็นกลุ่มทหารที่ถูกเรียกรวมพลอย่างกระทันหันไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมต้องถูกปลุกขึ้นมากลางดึกแบบนี้แต่ทุกคนก็ไม่กล้าปริปากถาม ตรงกลางลานมีเงาร่างของพันโทวิชิตนายทหารยศใหญ่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยมและชอบใช้อำนาจกดหัวลูกน้องเขายืนกอดอกสายตาแข็งกร้าวกวาดมองไปรอบๆก่อนจะหยุดที่ร้อยโทหญิงสิทธิ์นายทหารหญิงร่างเล็กแต่ท่าทางมั่นคงและสง่า นี่หรือร้อยโทหญิงที่เขาว่าฝีมือดีนักวิชิตหัวเราะหยันเสียงก้องสะท้อนในลานเงียบๆศศิยืนนิ่งเธอไม่ได้ตอบโต้อะไรเพียงแต่สบตากับนายพันตรงๆอย่างไม่เกรงกลัว ทหารรอบข้างเริ่มมองหน้ากันทุกคนสัมผัสได้ว่าคืนนี้ไม่ใช่คืนธรรมดาบางคนแอบกลืนน้ำลายเพราะรู้ว่าวิชิตเวลาเมาอำนาจมักทำเรื่องเกินเลยเสมอ วิชิตเดินเข้ามาใกล้ศศิสยะยิ้มเย็นชาร้อยโทหญิงถ้าอยากพิสูจน์ตัวเองจริงๆและก็ทำตามคำสั่งฉันตรงนี้เดี๋ยวนี้ เขาหันไปชี้ที่ปากกระบอกปืนใหญ่ที่ตั้งอยู่ริมลานฝึกทหารทั้งกองถึงกับผงะหลายคนเบิกตากว้างด้วยความตกใจเพราะทุกคนรู้ว่านี่ไม่ใช่คำสั่งตามปกติแต่คือการบังคับให้นายทหารหญิงทำเรื่องอัปยศ ขึ้นไปนั่งบนปากกระบอกปืนซักวิชิตตะโกนเสียงดังก้องไปทั่วลาน เสียงอื้ออึงเริ่มดังขึ้นในแถวทหารบางคนกระซิบกันว่านี่มันเกินไปแล้วท่านพันจะทำอะไรเนี่ยแต่ไม่มีใครกล้าออกมาห้าม ศศิหายใจลึกดวงตาเธอสั่นเพียงเล็กน้อยแต่ริมฝีปากยังคงเม้มแน่นแววตาเต็มไปด้วยความอดทนและศักดิ์ศรีเธอก้าวไปข้างหน้าช้าๆทุกก้าวที่เดินเสียงหัวเราะเยาะของวิชิตยิ่งดังขึ้น นี่แหละจะได้รู้กันว่าทหารหญิงเก่งแค่ไหนหรือก็เป็นแค่ของเล่นในกองทัพเขาพูดพร้อมหันไปมองลูกน้องคนอื่นที่หัวเราะตามอย่างฝืนๆทหารบางคนหลบสายตาไม่กล้าสบหน้าศศิความรู้สึกอับอายแทงแผ่ซ่านไปทั่วลานราวกับทุกคนกำลังถูกเหยียบศักดิ์ศรีไปพร้อมกัน ศศิหยุดยืนตรงหน้าปืนใหญ่เธอหันมามองทหารทั้งกองก่อนหนึ่งครั้งแววตาเธอไม่ใช่สายตาของคนแพ้แต่เป็นแววตาของคนที่กำลังบอกว่าฉันจะไม่ยอมให้สิ่งนี้ทำลายฉันได้ เสียงเงียบลงในชั่วขณะลมแรงพัดเอาฝุ่นฟุ้งไปทั่วราวกับธรรมชาติเองก็อึดอัดกับสิ่งที่เกิดขึ้น วิชิตตะโกนซ้ำเร็วเข้าหรือจะให้ฉันสั่งลงโทษต่อหน้าทั้งกอง ศศิค่อยๆยกตัวขึ้นนั่งบนปากกระบอกปืนตามคำสั่งเธอไม่ร้องไห้ไม่แสดงความหวาดกลัวแต่สายตาที่มองตรงไปข้างหน้านั้น เต็มไปด้วยความแน่วแน่และท้าทายความเงียบแผ่กระจายออกไปทั่วทั้งลานอีกครั้งทุกคนจ้องมองด้วยหัวใจเต้นแรง ทันใดนั้นวิชิตหัวเราะเสียงดังราวกับเขาคือผู้ชนะเหนือทุกสิ่ง เห็นไหมล่ะนี่แหละพลังของอำนาจ แต่สิ่งที่เขาไม่รู้เลยก็คือการกระทำในค่ำคืนนี้กำลังจะกลายเป็นหลุมฝังตัวเองเพราะทุกคู่ตาที่เฝ้ามองไม่ได้เห็นเพียงการกดขี่แต่กำลังจดจำความอยุติธรรมที่สักวันจะย้อนกลับมาเล่นงานเขาเอง เสียงหัวเราะเย้ยหยันของพันโทวิชิตยังดังก้องในลานฝึกราวกับเป็นการตอกย้ำศักดิ์ศรีที่ถูกทำลายลงต่อหน้าทุกคนทหารทั้งกองร้อยยืนนิ่งบางคนกำหมัดแน่นด้วยความไม่พอใจแต่ไม่มีใครกล้าออกมาขัดขืน กลุ่มทหารหญิงที่ยืนอยู่ท้ายแถวมองภาพตรงหน้าด้วยดวงตาแดงก่ำบางคนกัดริมฝีปากบางคนสะอื้นเงียบๆมันเกินไปแล้วทำไมต้องทำกับผู้หญิงแบบนี้หนึ่งในนั้นกระซิบด้วยเสียงสั่นแต่ก็ต้องรีบก้มหน้าเพราะกลัวจะถูกลงโทษ ร้อยโทหญิงสียังคงนั่งนิ่งบนปากกระบอกปืนแผ่นหลังตรงราวกับไม่ยอมให้ความอับอายนี้บดบังความสง่างามของเธอ แต่ในใจลึกๆเธอรู้ว่าคืนนี้จะเป็นรอยแผลที่ยากจะลบออกไป หลังจากนั้นวิชิตสั่งยกเลิกการรวมพลทหารทยอยเดินกลับแต่ไม่มีใครกล้าหันไปสบตาสิทุกคนรู้สึกผิดแทนแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เมื่อสสิก้าวลงจากปืนใหญ่เพื่อนทหารหญิงรีบเข้ามาหา สสิเธอโอเคไหม สสิยิ้มจางๆไม่เป็นไรหรอกเราเป็นทหารต้องอดทน คำพูดนั้นเหมือนจะเข้มแข็งแต่ในน้ำเสียงมีร่องรอยของความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่เพื่อนๆได้แต่มองเธออย่างสงสารและโกรธในเวลาเดียวกัน กลางคืนผ่านไปช้าๆในเรือนนอนของทหารหญิงทุกคนยังพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้น พวกเราน่าจะทำอะไรสักอย่างนะปล่อยให้เขาเหยียบย่ำแบบนี้ได้ยังไง แต่ถ้าเราขัดขืนเราจะถูกลงโทษทั้งกองร้อย เสียงสนทนาเต็มไปด้วยความคับแค้นใจแต่ก็จบลงด้วยความเงียบงันเพราะทุกคนรู้ว่าการต่อต้านนายพันไม่ใช่เรื่องง่าย ศศินอนอยู่บนเตียงมองเพดานไม้เหนือหัวดวงตาของเธอเปี่ยมไปด้วยความคิดสับสนในหัวมีทั้งภาพหัวเราะของวิชิตและสายตาของเพื่อนๆที่เต็มไปด้วยความโกรธและผิดหวัง เราจะปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปจริงๆหรือเราต้องทำบางอย่างเพื่อศักดิ์ศรีของเราเองและเพื่อเพื่อนๆทุกคน เธอหายใจลึกกำหมัดแน่นก่อนจะหลับตาลงช้าๆแต่หัวใจยังเต้นแรงเหมือนกำลังรอเวลาที่จะระเบิดไฟในอกออกมา เช้าวันรุ่งขึ้นบรรยากาศในโรงอาหารยังอึดอัดเหมือนเดิมทหารบางคนไม่กล้าสบตาสิบางคนกระซิบคุยกันเงียบๆว่าข่าวเมื่อคืนเริ่มลือออกไปทั้งค่ายแล้ว ศศิเดินผ่านโต๊ะอาหารทุกก้าวเต็มไปด้วยสายตาที่จับจ้องบางคู่ตาเป็นความเคารพบางคู่ตาเป็นความสงสารแต่ไม่ว่าอย่างไร เธอก็ยังยืดอกเดินอย่างมั่นคงไม่ยอมก้มหัวให้ความอับอาย ข้างในใจเพื่อนทหารหญิงทุกคนเหมือนมีไฟลุกโชนแต่ก็ยังถูกกดไว้ด้วยความกลัวทุกคนต่างคิดเหมือนกันว่า ถ้าเรามีโอกาส เราจะไม่ยอมให้เขาเหยียบย่ำแบบนี้อีกเด็ดขาด และในความเงียบอัดอั้นนี้เองกำลังจะเป็นเชื้อไฟที่รอวันลุกไหม้จนหยุดไม่อยู่ บรรยากาศในค่ายช่วงบ่ายอึมครึมแสงแดดสาดแรงจนพื้นทรายร้อนเผาแต่ไม่ร้อนแรงเท่าไฟในใจของทหารหลายคนที่ยังคงคิดถึงเหตุการณ์เมื่อคืนทุกครั้งที่ชื่อพันโทวิชิตถูกเอ่ยขึ้นมาจะมีเพียงความอึดอัดเต็มไปหมด ศศิกำลังนั่งทำรายงานเงียบๆในห้องธุรการเธอพยายามจดจ่อกับเอกสารตรงหน้าแต่เสียงกระซิบจากกลุ่มทหารชายสองคนที่นั่งคุยกันใกล้ๆก็สะดุดหู เฮ้ นายได้ข่าวไหม เรื่องงบประมาณก่อสร้างสนามฝึกที่หายไปน่ะ หายไปหลายล้านเลยใช่ไหมเห็นว่ามีคนแอบเซ็นเบิกเกินจริง ก็ใครล่ะถ้าไม่ใช่ท่านพัน เสียงหัวเราะแผ่วๆดังตามมาก่อนที่พวกเขาจะรีบเปลี่ยนเรื่องทันทีเมื่อเห็นว่ามีคนอื่นอยู่ใกล้ๆสศิชะงักมือที่ถือปากกาสั่นเล็กน้อยเธอเงยหน้าขึ้นแววตาคมกริบราวกับกำลังประมวลผลสิ่งที่เพิ่งได้ยินโกงงบประมาณงั้นเหรอ หัวใจเธอเต้นแรงความโกรธจากความอับอายเมื่อคืนยังคุกรุ่นอยู่และข่าวลือนี้ก็เหมือนน้ำมันที่ราดลงไปบนไฟ คืนนั้นสศินั่งอยู่บนระเบียงเรือนนอนมองท้องฟ้ามืดที่มีดาวประดับประปรายเธอทบทวนสิ่งที่ได้ยินซ้ำไปซ้ำมา ถ้าวิชิตทำเรื่องสกปรกจริงนี่แหละคือโอกาส ถ้าเรามีหลักฐาน เราจะไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่ถูกกดขี่แต่จะกลายเป็นคนที่เปิดโปงความจริงต่อหน้าทุกคน เธอกำหมัดแน่นความเจ็บปวดค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นพลังใจ วันต่อมาสศิเริ่มแสร้งทำตัวปกติแต่ในใจเธอเริ่มวางแผนเธอสังเกตเห็นว่าทุกครั้งที่มีเอกสารการเงินเข้ามาจะถูกเก็บไว้ที่ห้องทำงานของวิชิตซึ่งปกติแทบไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้สศิแกล้งอาสาไปส่งแฟ้มเอกสารในกองบัญชาการเพื่อหาทางเลียบๆเคียงๆมองเข้าไปในห้องของวิชิตเธอเห็นตู้เหล็กใบใหญ่ ที่มีกุญแจล็อกแน่นหนาและโต๊ะทำงานที่วางเอกสารกองสูง ตรงนั้นแหละต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่เธอคิดในใจ แต่เธอก็รู้ดีว่าการหาหลักฐานไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะการแตะต้องของสำคัญโดยไม่ได้รับอนุญาตอาจทำให้เธอถูกลงโทษทางวินัยร้ายแรง ในตอนเย็นสศิกลับมาคุยกับเพื่อนสนิททหารหญิงชื่อนภาอย่างเงียบๆหลังเลิกเวรนภาเธอเคยได้ยินเรื่องงบประมาณที่หายไปไหมนภาชะงักไปเล็กน้อยก่อนพยักหน้าเบาๆได้ยินแต่ไม่มีใครกล้าพูดถ้าเผลอไปแพร่งพรายท่านพันเล่นงานแน่สศิริตาแต่ถ้าเรามีหลักฐานจริงๆล่ะ มันจะไม่ใช่แค่เรื่องเล่าอีกต่อไปนภามองเพื่อนด้วยความตกใจสสิเธอคิดจะทำอะไรสสิไม่ตอบแต่รอยยิ้มบางๆที่มุมปากก็เป็นคำตอบชัดเจน คืนนั้นลมพัดแรงเสียงธงชาติบนเสาสูงดังสะบัดสะบัดสสินั่งเงียบในห้องมองแผนผังตึกบัญชาการที่เธอแอบวาดคร่าวๆลงในสมุดเธอขีดวงตรงตำแหน่งตู้เหล็กใหญ่ในห้องของวิชิต คืนนี้ไฟแห่งศักดิ์ศรีมันเริ่มแล้วแต่สิ่งที่ฉันต้องการคือหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความจริงต่อหน้าทุกคน เธอปิดสมุดลงช้าๆดวงตาเปล่งประกายแน่วแน่ความกลัวที่เคยมีถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่นเต็มร้อย และนั่นคือก้าวแรกที่จะพาเธอเดินเข้าสู่เกมอันตรายที่อาจเปลี่ยนทั้งชีวิตและอนาคตของพันโทวิชิตไปตลอดกาล ค่ำวันถัดมาบริเวณลานฝึกกลางค่ายมีทหารอยู่กันหนาตาทุกคนกำลังรวมพลเพื่อฟังคำสั่งจากผู้บังคับบัญชานายพันวิชิตก้าวออกมาด้วยท่าทางผยองเช่นเคยเขามักจะชอบใช้เวทีนี้เพื่อแสดงอำนาจกดขี่ลูกน้องและสร้างความเกรงกลัวในใจของทุกคน แต่บรรยากาศวันนี้กลับไม่เหมือนทุกครั้งสายตาของหลายคนแอบมองไปที่ร้อยโทหญิงสิทธิ์ผู้ที่เมื่อคืนเพิ่งถูกวิชิตย่ำยีศักดิ์ศรีต่อหน้ากองร้อยแต่แทนที่เธอจะดูอับอายและหมดกำลังใจสศิกลับยืนตรงสายตาแน่วแน่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นอย่างประหลาด วิชิตกวาดตามองรอบสนามก่อนจะพูดเสียงดัง พวกแกต้องจำไว้ ในค่ายนี้ใครใหญ่ที่สุดก็คือข้า ใครที่คิดจะท้าทายข้าก็รอดูผลลัพธ์ได้เลย เสียงของเขาก้องไปทั่วลานแต่ท่ามกลางความเงียบงันศศิกลับก้าวออกมาเพียงครึ่งก้าวยกมือทำความเคารพแล้วพูดเสียงชัดถ้อยชัดคำ ขออนุญาตรายงานข้านายพัน การเป็นผู้นำไม่ใช่แค่การสั่งการด้วยเสียงดังแต่คือการทำให้ลูกน้องเชื่อใจและเคารพในตัวผู้นำอย่างแท้จริง คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางลานฝึก ทหารหลายคนหันขวับมองทันทีบางคนถึงกับอ้าปากค้างไม่คิดว่าจะมีใครกล้าพูดจาท้าทายวิชิตตรงๆเช่นนี้ ใบหน้าของวิชิตเริ่มเปลี่ยนสีเขาหรี่ตามองศศิด้วยแววตาร้าว นี่ร้อยโท เธอกำลังจะสั่งสอนฉันงั้นเหรอ ศศิไม่หลบตาตอบกลับด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบมิได้แค่เตือนว่าศักดิ์ศรีของทหารไม่ได้อยู่ที่ยศหรือตำแหน่งแต่อยู่ที่ความยุติธรรมและการปฏิบัติตามหน้าที่ ทหารรอบๆเริ่มส่งเสียงฮือฮาหลายคนยกยิ้มบางๆอย่างสะใจที่ได้ยินมีคนกล้าพูดความจริงแทนใจของพวกเขาบางคนถึงกับกระซิบกันเบาๆว่าร้อยโทสินี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆวิชิตกัดฟันแน่นรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าต่อหน้าคนทั้งกองร้อยเขาพยายามเก็บอารมณ์แต่แววตาเต็มไปด้วยโทสะ ถ้าอย่างนั้นร้อยโทในฐานะที่เธอเป็นผู้หญิงลองแสดงให้พวกนี้ดูสิว่าผู้หญิงอย่างเธอสามารถทำอะไรได้ดีกว่าฉันบ้าง ศศิยิ้มบางๆก่อนจะตอบกลับด้วยความยินดีข้านายพันแต่บางครั้งความเก่งกาจไม่ได้อยู่ที่การข่มคนอื่นแต่คือการพิสูจน์ตัวเองให้เห็นด้วยการกระทำน้ำเสียงหนักแน่นของเธอทำให้คนทั้งสนามเงียบกริบไปชั่วขณะเหมือนทุกคนกำลังเฝ้ารอดูการปะทะของสองคนนี้ว่าจะจบลงเช่นไร วิชิตสะอึกเล็กน้อยไม่คิดว่าศศิจะหาคำพูดกลับมาได้เฉียบคมถึงเพียงนี้ท่ามกลางความเงียบเสียงนกกลางคืนร้องเบาๆลอยมาเสริมบรรยากาศตึงเครียด ศศิยืนตรงอย่างสง่างามสายตาของเธอไม่ได้สะท้อนความกลัวแม้แต่น้อยตรงกันข้ามกลับเต็มไปด้วยความมั่นใจที่เริ่มทำให้วิชิตเสียศูนย์ นี่เป็นครั้งแรกที่นายพันผู้กลางเริ่มรู้สึกเสียหน้าต่อหน้าลูกน้องตนเองและในใจลึกๆเขารู้ว่านี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเสียอำนาจที่เขาสร้างมาด้วยความหวาดกลัว คืนนั้นหลังจากเหตุการณ์การเผชิญหน้าที่ทำให้นายพันวิชิตเสียหน้าศศิก็แทบไม่ข่มตาหลับเธอนั่งอยู่ในห้องพักเล็กๆแสงไฟสลัวจากหลอดไฟดวงเดียวเหนือหัวส่องลงมาบนกองเอกสารที่เธอแอบได้มาจากโต๊ะทำงานเก่าของเจ้าหน้าที่คนหนึ่งซึ่งเพิ่งถูกย้ายไปอย่างกระทันหัน เอกสารชุดนั้นเป็นเพียงแฟ้มเก่าๆปกสีซีดแต่เมื่อศศิเปิดออกสิ่งที่อยู่ข้างในกลับทำให้หัวใจเธอเต้นแรงอย่างควบคุมไม่อยู่ใบเสร็จค่าใช้จ่ายปลอมรายการอาวุธที่ถูกเบิกแล้วแต่ไม่มีตัวตนจริงและชื่อผู้รับเหมาที่ไม่เคยปรากฏในระบบของกองทัพมาก่อนทุกอย่างบ่งบอกชัดว่านายพันวิชิตกำลังโกงงบประมาณมหาศาล นี่มันหลักฐานชัดๆศศิพึมพำกับตัวเองสายตาเต็มไปด้วยความตึงเครียด เธอรู้ว่าถ้าสิ่งนี้ถูกเปิดเผยต่อเบื้องบนวิชิตไม่มีทางหนีพ้นโทษทัณฑ์ได้แต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้ว่าการครอบครองมันไว้คืออันตรายร้ายแรงหากวิชิต รู้ว่าเธอคือคนถือหลักฐานความเป็นตายของเธออาจถูกแขวนอยู่บนเส้นด้าย เสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้นศศิสะดุ้งรีบปิดแฟ้มแล้วซ่อนไว้ใต้เตียงใคร เธอถามเสียงแข็ง ฉันเองหมวดกิติ เสียงทหารรุ่นพี่ที่เธอไว้ใจดังขึ้น เมื่อเปิดประตูกิติก็เดินเข้ามาด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเขาก้มศีรษะเล็กน้อยก่อนพูดเบาๆ ฉันได้ยินข่าวลือว่านายพันวิชิต อาจจะมีเรื่องโกงงบจริงเธอเจออะไรหรือเปล่า ศศิมองหน้าเขาแวบหนึ่งลังเลว่าจะบอกความจริงดีหรือไม่แต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจพูดออกมาเสียงกระซิบ ฉันเจอหลักฐานบางอย่างแต่ยังไม่แน่ใจว่ามันมากพอที่จะเอาผิดเขาได้ กิติถอนหายใจยาว ศศิถ้าเรื่องนี้จริงเธอต้องระวังตัวนายพันมันไม่ปล่อยง่ายๆแน่ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากทางเดินนอกห้องทั้งสองสะดุ้งเงียบลงแทบจะทันทีแสงไฟฉายลอดเข้ามาจากช่องหน้าต่างเล็กๆพร้อมเสียงของนายพันวิชิตเองที่สั่งการทหารเวร ตรวจให้ทั่วค่ายคืนนี้ข้าไม่อยากให้มีใครซ่อนของที่ไม่ควรซ่อน หัวใจศศิเต้นโครมเธอกำหมัดแน่นหลักฐานอยู่ใต้เตียงถ้าโดนค้นเจอทุกอย่างจบสิ้น โชคดีที่กลุ่มทหารเวรเดินผ่านไปไม่ได้สนใจห้องพักเล็กๆของเธอแต่เหตุการณ์นี้ยิ่งทำให้ศศิแน่ใจว่าวิชิตต้องสงสัยอะไรบางอย่างแล้ว หลังจากทุกอย่างสงบลงกิติหันมาพูดเสียงเข้ม เธอต้องหาทางส่งหลักฐานนี้ออกไปจากค่ายหาคนที่เชื่อถือได้ในหน่วยบัญชาการใหญ่ ศศิพยักหน้าฉันรู้แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาถ้าเราพลาดเขาจะไหวตัวทันและทำลายทุกอย่าง เธอก้มลงมองแฟ้มอีกครั้งดวงตาเต็มไปด้วยประกายมุ่งมั่นถึงแม้ว่าความกลัวจะกัดกินอยู่ลึกๆแต่เหนือสิ่งอื่นใดเธอรู้ว่านี่คือโอกาสเดียวที่จะล้มอำนาจของวิชิตชายผู้ที่ไม่เพียงกดขี่เธอแต่ยังย่ำยีเกียรติของทหารทั้งกองร้อยด้วย คืนที่ควรจะเงียบสงบในค่ายกลับกลายเป็นคืนที่เต็มไปด้วยความลับอันตรายและในเงามืดนั้นเองศศิได้กลายเป็นเจ้าของหลักฐานมรณะที่อาจเปลี่ยนชะตาของทุกคนในค่ายตลอดกาล รุ่งเช้าหลังคืนอันแสนยาวนานศศิสวมเครื่องแบบเรียบร้อยกว่าทุกวันเธอซ่อนแฟ้มเอกสารไว้ ในกระเป๋าเอกสารสีดำเรียบๆแล้วเดินมุ่งหน้าไปยังอาคารบัญชาการเสียงรองเท้าบูทเหล็กกระทบพื้นคอนกรีตดังกึกกึกก้องไปตามระเบียงทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความกดดัน ในใจเธอเต้นแรงนี่คือการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุด ในชีวิตถ้าเธอพลาดอนาคตทั้งหมดก็อาจดับวูบแต่ถ้าเธอทำสำเร็จเธอจะไม่เพียงกู้ศักดิ์ศรีของตัวเอง หากยังปกป้องเกียรติของทั้งกองร้อย เมื่อถึงห้องบัญชาการใหญ่เธอสูดลมหายใจลึกก่อนเคาะประตู เข้ามาเสียงทุ้มทรงอำนาจดังขึ้น ภายในห้องผู้การใหญ่พลตรีอนันต์กำลังตรวจเอกสารเขาเงยหน้าขึ้นมองศศิด้วยสายตาคมมีธุระอะไรร้อยโทศศิก้าวเข้าไปตรงไปที่โต๊ะวางแฟ้มลงเสียงปกกระแทกไม้ดังปึกเธอพูดด้วยเสียงหนักแน่นหลักฐานการทุจริตของพันวิชิตข้าท่านผู้การ ห้องเงียบลงชั่วขณะพลตรีอนันต์รีตาเปิดแฟ้มทีและหน้าดวงตาเขาแข็งกร้าวขึ้นเรื่อยๆเมื่อเห็นตัวเลขปลอมแปลงรายการเบิกจ่ายเกินจริงและลายเซ็นที่เป็นหลักฐานชัดเจน เธอได้มาจากไหนเขาถามด้วยน้ำเสียงเข้ม ดิฉันเสี่ยงชีวิตแอบเก็บมาเองค่ะศศิตอบตรงไปตรงมา มันอาจทำให้ดิฉันตกอยู่ในอันตรายแต่เพื่อกองทัพและความยุติธรรมดิฉันยอม พลตรีอนันต์พยักหน้าเบาๆเขาเงียบไปพักหนึ่งก่อนพูดช้าๆแต่หนักแน่น เธอกล้าหาญมากร้อยโทเรื่องนี้ข้าจะจัดการเอง ในอีกฟากหนึ่งของค่ายนายพันวิชิตกำลังนั่งอยู่ในห้องพักผ่อนดื่มกาแฟด้วยท่าทีไม่แยแสเขาคิดว่าตัวเองยังคงคุมทุกอย่างได้แต่แล้วโทรศัพท์บนโต๊ะก็ดังขึ้น นายพันวิชิตท่านผู้การเรียกตัวด่วนไปที่ห้องบัญชาการเดี๋ยวนี้ วิชิตชะงักใบหน้าที่เคยมั่นใจเริ่มซีดเขาสูดหายใจแรงแล้วลุกขึ้น แต่แววตาก็เต็มไปด้วยความระแวงเขารู้สึกว่าเกมกำลังเปลี่ยนไป เมื่อวิชิตเดินเข้าไปในห้องบัญชาการพลตรีอนันต์กำลังนั่งรอพร้อมแฟ้มเอกสารที่เปิดค้างอยู่บนโต๊ะศศิก็ยืนอยู่มุมหนึ่งสีหน้ามั่นคงไม่หวาดกลัว ท่านเรียกผมมามีเรื่องอะไรครับวิชิตเอ่ยพลางพยายามบังคับน้ำเสียงให้สงบ พลตรีอนันต์เงยหน้าขึ้นสายตาเย็นเฉียบนายพันข้าอยากให้เจ้าชี้แจงเรื่องนี้เขาดันแฟ้มไปตรงหน้า วิชิตก้มมองเห็นหน้าเอกสารแล้วหัวใจแทบหล่นวูบเขาพยายามเก็บอาการนี่มันเอกสารปลอมแน่ๆใครกันมันกล้ามาป้ายสีผม พลตรีอนันต์ทุบโต๊ะเสียงดังปังพอเถิดหลักฐานชัดเจนขนาดนี้อย่าคิดว่าข้าจะโง่นายพันเงินหลวงเงินกองทัพเจ้ากล้าขโมยได้ยังไง วิชิตเหงื่อแตกมือสั่นเขาหันไปมองศศิที่ยืนนิ่งอยู่ในมุมห้องดวงตาเขาเต็มไปด้วยความโกรธแค้น แกมันแกใช่ไหมเขากัดฟันกรอดแต่ศศิกลับตอบด้วยเสียงนิ่งใช่ครับเพราะความจริงควรถูกเปิดเผย บรรยากาศในห้องกดดันจนแทบหายใจไม่ออกพลตรีอนันต์หันไปเรียกนายทหารเวรคุมตัวพันวิชิตไปสอบสวนด่วน เสียงโซ่ตรวนถูกใส่ที่ข้อมือวิชิตเขาดิ้นแต่ก็ไม่อาจหลุดพ้นไปจากเงื้อมือกฎหมายได้อีกต่อไป ในขณะนั้นเองศศิรับรู้ชัดเกมนี้พลิกแล้วเธอไม่ได้เป็นฝ่ายถูกกดขี่อีกต่อไปแต่กลับกลายเป็นผู้ที่ผลักอำนาจเมื่อจนมุม และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของวิชิตเท่านั้น สนามกลางค่ายถูกจัดเป็นที่ประชุมเร่งด่วนทหารนับร้อยในทั้งไทยและต่างชาติยืนเรียงแถวรอบลานกว้างบรรยากาศตึงเครียดจนแทบได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกันเสียงนกกาที่บินผ่านยังเงียบกริบอย่างน่าประหลาด ตรงกลางลานพลตรีอนันต์นั่งบนเก้าอี้บัญชาการใบหน้าเคร่งขรึมด้านข้างมีโต๊ะพร้อมเอกสารหลักฐาน ที่ศศิส่งมอบไปเมื่อเช้าข้างๆกันนั้น นายพันวิชิตถูกคุมตัวมาด้วยโซ่ตรวนที่ข้อมือใบหน้าที่เคยโสเต็มไปด้วยเหงื่อและความกระวนกระวาย วันนี้ข้าจะสอบสวนต่อหน้าทุกคนเพื่อความโปร่งใสและเป็นธรรมพลตรีอนันต์ประกาศเสียงดังชัดเจนไปทั่วค่าย ทหารทั้งกองร้อยพึมพำเบาๆหลายคนแทบไม่เชื่อสายตาว่า นายพันวิชิต ผู้ที่เคยถืออำนาจกดขี่ใครต่อใคร จะถูกลากมาประจานต่อหน้าสายตาทั้งค่ายแบบนี้ พันวิชิตพลตรีอนันต์เอ่ยเสียงแข็งเจ้าถูกกล่าวหาว่ายักยอกงบประมาณและใช้อำนาจในทางมิชอบเจ้ามีอะไรจะชี้แจงต่อหน้าทุกคนหรือไม่ วิชิตหันซ้ายขวาพยายามหาที่พึ่งพิงแต่รอบตัวกลับมีเพียงสายตาเย็นชาเขาสูดหายใจลึกก่อนพยายามแถทุกอย่างมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดเอกสารเหล่านั้นถูกจัดฉากขึ้นเพื่อป้ายสีผม เสียงฮือฮาดังขึ้นในหมู่ทหารหลายคนสบตากันอย่างไม่แน่ใจแต่ก่อนที่เสียงจะดังไปกว่านั้นพลตรีอนันต์ตบโต๊ะเสียงดังปัง ร้อยโทสิก้าวออกมา ร่างเล็กแต่สง่างามของศศิเดินออกจากแถวเธอยืนตรงกลางลานดวงตาแน่วแน่มือชี้ไปที่แฟ้มหลักฐานบนโต๊ะหลักฐานทั้งหมดนี้ดิฉันเป็นคนนำมาเองดิฉันยืนยันด้วยเกียรติทหารว่ามันคือของจริง เสียงเงียบกริบในทันทีไม่มีใครคิดว่าร้อยโทหญิงที่เพิ่งถูกเหยียดหยามไม่กี่วันก่อนจะกล้าลุกขึ้นยืนหยัดเช่นนี้ วิชิตโกรธจนตัวสั่นเขาตะโกนโกหกเธอมันก็แค่ทหารหญิงต่ำต้อยคำพูดเธอไม่มีน้ำหนัก ศศิไม่สะทกสะท้านเธอก้าวเข้าใกล้ทีละก้าวสายตาคมกริบทหารหญิงต่ำต้อยแต่ก็ไม่เคยโกงไม่เคยหักหลังแผ่นดินเหมือนท่าน เสียงปรบมือจากแถวหลังดังขึ้นทีละคนสุดท้ายกลายเป็นเสียงดังก้องไปทั่วลานทหารหลายคนที่เคยหวาดกลัวอำนาจของวิชิตเริ่มตะโกนเชียร์ชื่อร้อยโทสิ พลตรีอนันต์พยักหน้าอย่างพอใจก่อนหันกลับไปหาวิชิตได้ยินแล้วหรือไม่ไม่ใช่ข้าไม่ใช่ศศิแต่เป็นเสียงของทหารทั้งกองร้อยที่ไม่อาจทนต่อความชั่วอีกต่อไป ใบหน้าวิชิตซีดเผือดเขาหลับตาแน่นเหงื่อไหลอาบแก้มอำนาจที่เคยยึดถือไว้ถูกทำลายลงต่อหน้าต่อตา เมื่อการสอบสวนสิ้นสุดพลตรีอนันต์ออกคำสั่งชัดเจน ตั้งคณะกรรมการสอบสวนพิเศษและถอดวิชิตออกจากตำแหน่งทันที เสียงเฮจากทหารทั้งค่ายดังสนั่นราวกับปลดปล่อยความอัดอั้นที่สะสมมานานทุกคนหันมามองศศิด้วยสายตาชื่นชมไม่ใช่เพียงในฐานะหญิงสาวแต่ในฐานะ ทหารผู้กล้าที่ยืนหยัดต่อความถูกต้อง ศศิยืนยืดอกเต็มความภาคภูมิเธอไม่ได้ยิ้มกว้างหากแต่ในใจเต็มไปด้วยความโล่งใจและศักดิ์ศรีที่ได้คืนมา เกมอำนาจที่เคยเอียงข้างในที่สุดก็ถูกพลิกกลับยักย้ายที่กดขี่มานานถูกล้มลงโดยมือเล็กๆของหญิงสาวผู้ไม่ยอมก้มหัวต่อความอยุติธรรม หลังจากคำสั่งปลดนายพันวิชิตถูกประกาศต่อหน้าทุกคนบรรยากาศที่เคยหนักอึ้งก็เหมือนถูกปลดล็อกออกไปเสียงปรบมือกึกก้องลั่นลานกว้างบางคนถึงกับตะโกนชื่อของศศิด้วยความภาคภูมิใจ เพื่อนทหารหญิงที่เคยก้มหน้ายอมทนต่อการเหยียดหยามค่อยๆเดินออกมาข้างหน้าร้อยตรีนภาก้าวมาก่อนใครน้ำตาคลอเธอตะโกนเสียงสั่นแต่หนักแน่น ศศิเธอทำให้พวกเรารู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องก้มหัวให้อำนาจที่ไม่เป็นธรรมอีกต่อไป คำพูดนั้นเหมือนเป็นสัญญาณเพื่อนทหารหญิงหลายคนทยอยยืนออกจากแถวบ้างยกมือเคารพบ้างปรบมือบางคนถึงกับโผเข้ามากอดศศิด้วยความซาบซึ้ง ศศิแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่แต่เธอก็ยืนตรงยกมือเคารพตอบกลับเพื่อนทุกคนด้วยความสง่างามนี่ไม่ใช่ชัยชนะของฉันคนเดียวแต่เป็นเกียรติของทหารหญิงทุกนาย และเกียรติของกองทัพไทยทั้งหมด เสียงปรบมือรอบสองดังขึ้นยิ่งใหญ่กว่าเดิม คราวนี้ไม่ใช่แค่ทหารหญิงแต่ทหารชายทั้งกองร้อยก็ร่วมปรบมือเช่นกันหลายคนยกมือขึ้นตะโกนเพื่อศักดิ์ศรี พลตรีอนันต์ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้บัญชาการมองภาพตรงหน้าด้วยสายตาภาคภูมิใจเขาลุกขึ้นยืนเอ่ยเสียงดัง จงจำวันนี้ไว้ทหารทุกนายความกล้าของร้อยโทสิคือแบบอย่างว่าศักดิ์ศรีและความซื่อสัตย์สำคัญเหนือกว่ายศหรือตำแหน่ง เสียงโห่ร้องตอบรับดังก้องครับข้าผู้การศศิหันไปมองเพื่อนๆดวงตาเต็มไปด้วยประกายมุ่งมั่นความอับอายที่เธอเคยต้องทนเมื่อถูกบังคับต่อหน้ากองร้อยได้ถูกลบล้างด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีที่ยิ่งใหญ่กว่าเธอไม่ได้เป็นเพียงทหารหญิงที่ถูกกดขี่แต่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการยืนหยัดต่อความถูกต้อง เพื่อนทหารหญิงบางคนพูดพร้อมกันว่าต่อไปนี้เราจะไม่ปล่อยให้ใครมาดูถูกเราอีกแล้ว เสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั่วลานเปลี่ยนบรรยากาศจากความสิ้นหวังในอดีตเป็นความหวังใหม่ที่สว่างสดใส ขณะที่วิชิตถูกคุมตัวออกไปทหารหลายคนหันไปมองด้วยแววตาเย็นชาไม่มีใครยกมือเคารพไม่มีเสียงปรบมือส่งมีเพียงความเงียบที่กดทับเขาไว้ราวกับคำพิพากษาที่หนักหน่วงกว่าโซ่ตรวนเสียอีก สศิยืนมองภาพนั้นเธอไม่ได้ยิ้มสะใจแต่เพียงถอนหายใจเบาๆเพราะรู้ว่าความยุติธรรมได้กลับคืนมาแล้ว เสียงนกหวีดสิ้นสุดการประชุมกองร้อยในเช้าวันถัดมาทุกคนยังคงจดจำเหตุการณ์เมื่อวานได้อย่างชัดเจนข่าวการปลดนายพันวิชิตแพร่กระจายไปทั่วทั้งค่ายในเวลาอันรวดเร็วและภายในไม่กี่ชั่วโมงก็ลามไปถึงกองบัญชาการระดับสูง ชื่อของร้อยโทสิทธิ์ถูกพูดถึงในทุกมุมสนามไม่ใช่เพียงฐานะทหารหญิงคนหนึ่งแต่ ในฐานะสัญลักษณ์ของความกล้าหาญที่ท้าทายอำนาจอันไม่เป็นธรรม วิชิตในวันนี้ไม่ได้สวมเครื่องแบบที่เคยทำให้เขาภูมิใจอีกต่อไปเขาถูกถอดยศและถูกส่งตัวเข้าสู่กระบวนการสอบสวนทางวินัยแววตาที่เคยกร่างและหยิ่งผยองกลับมีเพียงความว่างเปล่าเสียงซุบซิบของผู้คนที่เคยหวาดกลัวเขากลายเป็นดั่งหอกที่ทิ่มแทงหัวใจ อำนาจที่ได้จากความกลัวมันอยู่ไม่นานจริงๆทหารชายคนหนึ่งกระซิบกับเพื่อนที่ยืนข้างๆในอีกฟากหนึ่งของลานฝึกสศิกำลังยืนท่ามกลางเพื่อนๆร่างเล็กแต่สง่างามของเธอเป็นจุดศูนย์กลางของสายตาทุกคู่เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้งแม้จะไม่มีคำสั่งจากผู้ใดแต่ก็เป็นการแสดงออกถึงการยอมรับอย่างแท้จริง พลตรีอนันต์เดินตรงเข้ามาหายื่นมือจับไหล่เธอแน่นสศิเจ้าทำให้ข้าภูมิใจที่สุดวันนี้เจ้าไม่ได้แค่ปกป้องเกียรติของตนเองแต่เจ้าปกป้องเกียรติของกองทัพทั้งกองสศิก้มศีรษะน้ำตาเอ่อคลอแต่เธอยังคงยืนตรงอย่างเข้มแข็ง กระผมเพียงทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นข้าผู้การ บรรยากาศในค่ายเริ่มเปลี่ยนไปจากที่ทหารหญิงเคยถูกกดขี่ และดูแคลนพวกเธอกลับได้รับการเคารพมากขึ้นเสียงหัวเราะที่สดใสกลับคืนมาและทุกการฝึกซ้อมเต็มไปด้วยความสามัคคี ทหารหญิงนายหนึ่งหันมาพูดกับสศิเธอไม่ใช่แค่เพื่อนแต่เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราเดินต่อไปอย่างไม่หวั่นกลัวแล้ว กล้องค่อยๆเคลื่อนไปยังท้องฟ้าเหนือค่ายดวงอาทิตย์ยามสายสาดแสงทองอร่ามราวกับเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ เสียงบรรยายปิดดังขึ้นช้าๆอำนาจที่ได้จากความกลัวอยู่ไม่นาน แต่ศักดิ์ศรีที่ได้จากความกล้าจะอยู่ตลอดไป ภาพสุดท้ายหยุดที่รอยยิ้มของสศิและทหารหญิงทุกนายที่ยืนเคียงข้างกันอย่างภาคภูมิใจ